โปรตีนกับโรคไตเกี่ยวข้องกันยังไง ฟังโปรบีเลยค่ะ ร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะต้องการโปรตีนมาช่วยนะสร้างกล้ามเนื้อให้เราไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เพิ่มภูมิต้านทานเออช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็มีเอนไซม์ต่างๆ จะช่วยต้านการอักเสบร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการโปรตีนทุกวันนะคะนี่เราก็มาดูว่าเวลาที่คุณไปตรวจปัสสาวะนะคะ แล้วเจอนะคุณหมอบอกว่าคุณเนี่ยมีโปรตีนรั่วหรือไตรั่ว มันหมายความว่าคุณทานโปรตีนเยอะเกินไป หรือว่าอย่างไรกันแน่ก็เออสงสัยเหมือนกันเออเรากินโปรตีนเยอะเกินไปหรือไงเนี่ยทำไมโปรตีนมันถึงไปอยู่ในปัสสาวะได้นะคะ เราต้องลดการทานโปรตีนลงเหรอ หรือความที่มันรั่วไปเนี่ยเราเลยจะต้องทานโปรตีนเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะให้ไม่เสียโปรตีนไปอย่างนั้นหรือบีก็ไปดูนะคะในคลิปต่างประเทศนะคะ คุณหมอเขาบอกอย่างนี้ โปรตีนเนี่ยนะคะเมื่อพอย่อยในร่างกายเราแล้วนะคะ ก็จะได้กรดอะมิโนเพื่อที่จะไปใช้งานนะ ในขณะเดียวกันเขาก็จะมีของเสียด้วย ก็คือเป็นแอมโมเนีย เป็นยูเรีย เมื่อ กรดอะมิโนและของเสียเนี่ยเข้ามาอยู่ในกระแสเลือดเพื่อจะนำไปใช้นี่นะคะในทั่วร่างกายเนี่ยมันจะต้องไปผ่านไตด้วย เพราะว่าไตเนี่ยเขาจะต้องกรองของเสียทิ้ง คราวนี้พอมาถึงที่ไตเนี่ยถ้าไตปกติดี ไตจะหวงอะมิโนค่ะ ไตจะหวงโปรตีนนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถผลิตเองได้ พอมีแล้วเขาจะเก็บค่ะ เพราะว่าเขาจะเอาไว้ใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช้งานต่างๆในร่างกายนะคะ แต่ปัญหาคือถ้าคุณไตเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นเบาหวาน ความดันนะคะ หรือเก๊าท์ เอส แอล อี ทานยาแก้ปวดบ่อยๆนะคะ คือไตเครียดไตทำงานหนักนะคะ ไตเสื่อม เขาเลยทำหน้าที่ได้ไม่เหมาะสมค่ะ เขาก็เลยทำหน้าที่ดึงอะมิโนกลับมาให้คุณไม่ได้ ไอ้กรดอะมิโนหรืออัลบูมินเนี่ยนะคะ ที่เขาควรจะดึงกลับมาใช้ในร่างกายเนี่ย มันก็เลยหลุดรั่วลงไปในปัสสาวะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติความบกพร่องของไตของการกรองของไตนะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณทานโปรตีนเยอะเกินไปค่ะ คุณต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะ ว่าต้นเหตุของไตเสื่อมนั้นคืออะไร ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย